แสงแรกของเช้าวันใหม่สาดส่องผ่านหน้าต่างห้องเล็กๆมุมหนึ่งของอพาร์ตเมนต์เสียงนกร้องเบาๆทำให้หัวใจของมาร์คเต้นไม่เป็นจังหวะเขายืนอยู่หน้ากระจกมองเงาของตัวเองแต่สายตากลับว่างเปล่า ลมหายใจร้อนเผาไหลผ่านหน้าเขารู้สึกถึงความว่างเปล่าที่ค่อยๆแผ่กระจายไปทั่วร่างกายกลิ่นกาแฟที่ยังอุ่นชวนให้ใจสั่นทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง แต่ในความนิ่งนั้นกลับเต็มไปด้วยความไม่สบายใจ เสียงกริ่งโทรศัพท์ดังขึ้นมาร์คหยิบมันขึ้นมาด้วยมือที่สั่นสายเรียกจากเธอชื่อเดียวที่เขาไม่อยากได้ยินอีกแล้วเสียงปลายสายเย็นเยียบทำให้หัวใจเขาหยุดเต้นความทรงจำเก่าๆกระแทกเข้ามาเหมือนคลื่นยักย้าย เขาเดินไปที่ระเบียงมองออกไปยังถนนว่างเปล่าแสงแดดเริ่มแรงขึ้นแต่กลับไม่สามารถอุ่นหัวใจที่หนาวเหน็บได้เสียงรถที่ผ่านไปมาดูเหมือนไกลเกินเอื้อมการเผชิญหน้ากับความจริงกำลังจะมาถึง เขาเห็นเงาใครบางคนยืนอยู่ด้านล่างใจเต้นแรงจนแทบระเบิดมาร์คก้าวถอยหลังหายใจไม่ออกเสียงหัวใจดังก้องในหูเส้นผมสยายไปตามลมความรู้สึกผิดหวังและความหวังผสมกันจนจับต้องได้ สิ่งที่เขาไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นกลับเกิดขึ้นตรงหน้าตาเขาเห็นทุกอย่างชัดเจนรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่แสบทรวงทุกความทรงจำและความฝันเหมือนถูกฉีกออกจากกัน มาครู้ตัวว่าไม่มีทางหลีกเลี่ยงสายตาของเขาจับกับสายตาของเธอในระยะประชิดเสียงลมหายใจของเธอดังชัดเสียงหัวใจของเขาเหมือนจะหยุดทำงานความอึดอัดและความตกใจทำให้โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน มาร์คยืนตัวแข็งอยู่บนระเบียงลมหายใจติดขัดเส้นผมปลิวไปตามลมเขาเห็นความจริงชัดเจนเกินกว่าจะละสายตาเธอไม่ได้อยู่คนเดียวทุกความทรงจำที่เคยอบอุ่นกลับกลายเป็นความเจ็บปวดทันที เสียงฝีเท้าของเธอใกล้เข้ามาแต่กลับไม่สามารถเข้าใกล้หัวใจของเขาได้กลิ่นน้ำหอมที่คุ้นเคยเคยทำให้ใจอ่อนแอกลับกลายเป็นเข็มแหลมที่ทิ่มแทงทรวงอกความรู้สึกผิดหวังปกคลุมทุกอนูของร่างกาย มาร์คก้าวถอยหลังลมหายใจเริ่มติดขัดแสงอาทิตย์สาดลงมาแต่กลับไม่สามารถส่องความมืดในใจเขาได้เขาพยายามควบคุมตัวเองแต่ทุกอย่างเหมือนถูกฉุดรั้งด้วยแรงดึงดูดของความจริง สายตาของเขากับสายตาของเธอชนกันอีกครั้งใจเขาเหมือนถูกบีบจนเจ็บปวดเสียงหัวใจของเขาดังก้องเหมือนจะระเบิดความเงียบรอบตัวกลับหนักอึ้งทุกวินาทีเสียงนกร้องเบาลงจนแทบไม่มี มือของเขาสั่นขาอ่อนแรงความรู้สึกเหมือนตกลงไปในหลุมลึกไม่มีที่ยืนไม่มีทางหลบทุกความฝันที่เคยสวยงามกลับกลายเป็นความว่างเปล่ามาร์ครู้ว่าเขาไม่สามารถย้อนเวลาได้ เธอก้าวเข้ามาใกล้เสียงลมหายใจของเธอดังชัดมากขึ้นทุกขณะแววตาของเธอเย็นชาแต่เต็มไปด้วยความตัดสินใจทุกการเคลื่อนไหวของเธอเหมือนตอกย้ำความจริงที่เขาไม่อยากยอมรับ มาร์ครู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนมันค่อยๆแผ่กระจายจากหัวใจไปทั่วร่างกายมือเขาสั่นและน้ำตาก็เริ่มเอ่อคลอความเงียบรอบตัวทำให้ความจริงนั้นหนักหน่วงยิ่งขึ้น โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนทุกสิ่งรอบตัวช่างไม่สำคัญเท่าความจริงที่อยู่ตรงหน้าความรักที่เคยสวยงามกลับกลายเป็นความทรมานชั่วนิรันดร์ มาร์คก้าวถอยหลังจนชนผนังเสียงหัวใจเขาดังก้องทุกมุมห้องความรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาเขามองสายตาเธออีกครั้งใบหน้าเรียบเฉยแต่เต็มไปด้วยความเด็ดขาดทุกเสี้ยววินาทีช่างเจ็บปวดเกินจะทน ลมร้อนพัดเข้ามาทางหน้าต่างแผ่วเบาแต่กลับกระตุ้นความเจ็บปวดในอกมาร์ครู้สึกถึงเหงื่อเย็นไหลตามหลังคอกลิ่นน้ำหอมของเธอผสมกับกลิ่นอากาศตอนเช้าทำให้หัวใจเหมือนถูกบีบแน่นจนหายใจแทบไม่ออก เสียงฝีเท้าเธอชัดเจนขึ้นทุกก้าวแต่เขาไม่สามารถขยับไปไหนได้เสียงลมหายใจของเขาเองเหมือนดังก้องในหัวความกลัวและความเจ็บปวดรวมตัวกันจนหัวแทบแตก สายตาของพวกเขาชนกันอีกครั้งมาร์ครู้ทันทีว่าไม่มีทางหลีกหนีทุกความทรงจำที่เคยสวยงามกลับกลายเป็นมีดคมที่ทิ่มแทงใจเสียงหัวใจเขาเต้นแรงจนแทบระเบิดร่างกายสั่นสะท้านไปหมด เธอหยุดตรงหน้าเขาใบหน้าเย็นเฉียบแต่แววตาเต็มไปด้วยการตัดสินใจทุกวินาทีที่ผ่านไปเหมือนหยุดเวลาความเงียบรอบตัวหนักอึ้งจนแทบขาดใจ มาร์ครู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ไม่มีวันลืมน้ำตาไหลลงมาช้าๆทุกความรักที่เคยมีในหัวใจเหมือนถูกฉีกออกกลิ่นกาแฟและแสงแดดยามเช้าไม่สามารถเยียวยาอะไรได้ โลกภายนอกช่างสวยงามแต่ภายในหัวใจเขากลับมืดมิดทุกมุมมาร์ครู้ว่าเขาไม่สามารถย้อนเวลาได้ไม่มีทางแก้ไขไม่มีทางหนีทุกอย่างจบลงตรงหน้าเขาอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง มาร์คยืนตัวแข็งเสียงหัวใจเหมือนระเบิดอยู่ในอกทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นหมอกหนาทึบเขาเห็นเธอใกล้เข้ามาใบหน้าที่เคยคุ้นชินกลับเย็นชาเหมือนน้ำแข็งมือเธอไม่ขยับแต่ความเงียบกลับหนักอึ้งยิ่งกว่าคำพูดใด ลมหายใจของเขาติดขัดเหงื่อเย็นไหลลงตามเส้นผมทุกความทรงจำเหมือนกลับมาชนเขาอีกครั้งความรักที่เคยอบอุ่นกลับกลายเป็นมีดแหลมคมทิ่มแทงหัวใจ เธอยืนใกล้จนเพียงปลายนิ้วสัมผัสเสียงหัวใจเขาเต้นรัวร่างกายสั่นสะท้านมาร์ครู้สึกเหมือนตกลงไปในหลุมลึก ความจริงที่เขาหลีกหนีมานานกำลังจับตัวเขาไว้แน่น สายตาของพวกเขาชนกันอีกครั้งมาร์ครู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ทวีคูณใบหน้าของเธอเรียบเฉยแต่เต็มไปด้วยความเด็ดขาดความรักความทรมานและความผิดหวังผสมปนกันจนแทบระเบิด โลกภายนอกยังคงเคลื่อนไหวแสงแดดสาดลงมาแต่ภายในหัวใจเขามืดมิดและหนาวเหน็บมาร์ครู้ว่าทุกความฝันที่เคยมีจบลงตรงนี้ไม่มีใครช่วยได้ไม่มีทางกลับไปแก้ไขทุกสิ่งถูกตอกย้ำด้วยความจริงตรงหน้า ความเงียบหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออกน้ำตาไหลช้าๆความรักความหวังและความเจ็บปวดรวมตัวกันจนเขารู้สึกเหมือนหัวใจจะขาดจากอกทุกสิ่งรอบตัว ช่างไร้ความหมาย มาร์คก้าวถอยหลังช้าๆจนหลังชนผนังรู้สึกถึงแรงดึงราวกับโลกทั้งใบกำลังบีบเขาน้ำตายังไหลเธอยืนอยู่ตรงนั้นใบหน้าเรียบเฉยแต่เต็มไปด้วยพลังที่ทำให้เขาอ่อนแรง ทุกสิ่งหยุดชั่วขณะแสงแดดลมเสียงนกและกลิ่นกาแฟกลับกลายเป็นเพียงฉากหลังของความเจ็บปวดมาร์ครู้ทันทีว่าชีวิตของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปทุกความรักทุกความหวังถูกทำลายจนไม่สามารถกอบกลับคืน มาร์ครู้สึกถึงแรงดึงราวกับโลกทั้งใบบีบเขาน้ำตายังไหลอาบแก้มใบหน้าของเธอยังคงเรียบเฉยแต่เต็มไปด้วยพลังที่ทำให้หัวใจเขาอ่อนแรง ร่างกายเขาสั่นสะท้านลมหายใจติดขัดเสียงหัวใจดังก้องทุกมุมห้องความเงียบรอบตัวหนักอึ้งเหมือนอากาศข้นหนืดมาร์คพยายามก้าวถอยหลังแต่ไม่มีที่ให้หนีทุกความจริงชัดเจนเกินกว่าที่จะหลบเลี่ยงแสงแดดสาดลงมาอย่างแรงแต่กลับไม่อุ่นหัวใจเขากลิ่นกาแฟและกลิ่นอากาศเช้าเคยทำให้รู้สึกปลอดภัยกลับกลายเป็นเพียงฉากหลังของความเจ็บปวดเสียงนกร้องเบาลงจนแทบไม่เหลือความหวังที่เคยมีเหมือนถูกลมพัดหาย เธอเงยหน้าขึ้นสายตาเต็มไปด้วยการตัดสินใจมาร์ครู้ทันทีว่าไม่มีทางแก้ไขไม่มีทางหนีทุกความรักทุกความฝันทุกความทรมานรวมตัวกันตรงหน้าจนแทบทำให้เขาใจสลาย มือของเขาสั่นร่างกายอ่อนแรงน้ำตาไหลไม่หยุดความเจ็บปวดเหมือนไฟลุกไหม้จากหัวใจไปถึงปลายนิ้วมาร์ครู้สึกว่าชีวิตของเขากำลังถูกฉีกออกเป็นเสี่ยงเสี่ยงทุกสิ่งรอบตัวช่างไร้ความหมาย เธอยืนตรงหน้าเขาใบหน้าเรียบเฉยแต่เต็มไปด้วยอำนาจความเงียบที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดทำให้หัวใจเขาแทบหยุดเต้นเสียงลมหายใจของเขาและเธอดังก้องสลับกันอย่างชัดเจน ความหวังและความเจ็บปวดผสมปนกันจนแทบขาดใจ มาร์ครู้สึกถึงความมืดมิดในใจความรักที่เคยสวยงามกลับกลายเป็นความทรมานชั่วนิรันดร์แสงแดดลมและเสียงรอบตัวกลายเป็นเพียงภาพลวงตาของโลกที่เขาไม่อาจเอื้อมถึงทุกอย่างจบลงตรงหน้าอย่างไม่อาจหลีกหนี มาร์คก้าวถอยหลังช้าๆจนหลังชนผนังหัวใจเขาเต้นแรงเหมือนจะระเบิดมือสั่นน้ำตาไหลอาบแก้มใบหน้าของเธอยังคงเรียบเฉยแต่สายตาเต็มไปด้วยความเด็ดขาดที่ทำให้เขาอ่อนแรง ลมหายใจของเขาติดขัดรู้สึกเหมือนขาดอากาศโลกภายนอกเคลื่อนไหวต่อไปแต่ภายในหัวใจเขามืดมิดทุกมุมทุกความรักทุกความหวังทุกความทรงจำที่เคยสวยงามกลายเป็นมีดคมที่ทิ่มแทงใจ เธอค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้เสียงฝีเท้าชัดเจนทุกจังหวะมาร์ครู้สึกถึงแรงดึงของความจริงที่จับตัวเขาแน่นไม่มีที่ให้หนีมือเขาสั่นร่างกายอ่อนแรงน้ำตาไหลไม่หยุดความเจ็บปวดแผ่กระจายไปทั่วร่าง สายตาของพวกเขาชนกันอีกครั้งมาร์ครู้ทันทีว่าไม่มีทางย้อนกลับทุกสิ่งที่เคยสวยงามกลับกลายเป็นความทรมานชั่วนิรันดร์ใบหน้าของเธอเย็นชาแต่เต็มไปด้วยพลังที่ทำให้หัวใจเขาแตกสลาย ลมหายใจของเขาและเธอดังก้องในความเงียบความหวังและความเจ็บปวดผสมกันจนแทบขาดใจแสงแดดสาดลงมาผ่านหน้าต่างแต่กลับไม่สามารถอุ่นหัวใจที่หนาวเหน็บของเขาได้ มาร์ครู้สึกถึงความมืดมิดทุกมุมในหัวใจความรักความหวังและความเจ็บปวดรวมตัวกันจนแทบทำให้เขาสติหลุดโลกภายนอกสวยงามแต่ภายในหัวใจเขากลับไร้ความหมายทุกสิ่งจบลงตรงหน้าอย่างไม่อาจหลีกหนี เธอเงยหน้าขึ้นมองเขาเพียงวินาทีเดียวความเงียบอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออกมาร์ครู้ทันทีว่าชีวิตเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปทุกความฝันทุกความรักถูกทำลายจนไม่สามารถกอบกลับคืน หัวใจเขาแทบระเบิดน้ำตาไหลอาบแก้มความเจ็บปวดเหมือนไฟไหม้จากภายในมือสั่นร่างกายอ่อนแรงทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นเพียงฉากหลังของความทรมานมาร์ครู้ว่าเขาไม่สามารถย้อนเวลาไม่มีใครช่วยได้ทุกอย่างสิ้นสุดตรงหน้า แสงแดดเริ่มแรงขึ้นแต่กลับไม่อุ่นหัวใจของมาร์คร่างกายเขาสั่นสะท้านน้ำตาไหลไม่หยุดใบหน้าของเธอยังคงเรียบเฉยแต่สายตาเต็มไปด้วยความเด็ดขาดที่ทำให้เขาแทบหมดแรง ลมหายใจของเขาติดขัดทุกครั้งที่พยายามพูดแต่เสียงคำพูดไม่สามารถหลุดออกมาความเงียบรอบตัวหนักอึ้งราวกับกดทับหัวใจทุกวินาที ความจริงที่อยู่ตรงหน้าทำให้หัวใจเขาแทบแตกสลาย เธอยืนใกล้เข้ามาอีกใบหน้าเย็นชาแต่เต็มไปด้วยพลังที่มาร์คไม่สามารถต้านทานได้ร่างกายเขาสั่นความเจ็บปวดแผ่กระจายจากหัวใจไปทั่วมือที่เคยแข็งแรงสั่นจนจับอะไรไม่ได้น้ำตาไหลราวกับไม่มีวันหยุด ทุกความทรงจำเก่าๆกลับเข้ามาอย่างรุนแรงกลิ่นกาแฟเสียงนกร้องแสงแดดยามเช้าทุกอย่างที่เคยสวยงามกลับกลายเป็นเงาของความเจ็บปวดเสียงหัวใจของเขาดังก้องเหมือนจะระเบิดร่างกายเหมือนถูกจับตรึงอยู่ตรงนั้น เธอเงยหน้ามองเขาเพียงวินาทีเดียวความเงียบอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออกมาร์ครู้ทันทีว่าไม่มีทางย้อนกลับทุกความรักทุกความหวังทุกความฝันถูกฉีกออกจากกันอย่างไม่มีวันกลับคืน หัวใจเขาเหมือนถูกฉีกออกมือสั่นร่างกายอ่อนแรงน้ำตาไหลอาบแก้มความเจ็บปวดเหมือนไฟไหม้จากภายในทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นเพียงฉากหลังของความทรมานเขารู้ว่าโลกนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มาร์คก้าวถอยหลังช้าๆจนหลังชนผนังความเงียบหนักอึ้งเหมือนบีบหัวใจทุกวินาทีแสงแดดลมเสียงรอบตัวกลับกลายเป็นเพียงภาพลวงตาทุกอย่างจบลงตรงหน้าอย่างไม่อาจหลีกหนี สายตาของเขากับสายตาของเธอชนกันอีกครั้งแรงดึงดูดของความจริงทำให้หัวใจเขาแทบสลายเสียงลมหายใจของเธอและเขาดังก้องสลับกัน ความหวังและความเจ็บปวดผสมผสานจนแทบทำให้เขาขาดใจ มาร์ครู้ทันทีว่าชีวิตเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปทุกความรักทุกความฝันทุกสิ่งที่เคยสวยงามถูกทำลายจนไม่สามารถกอบกลับคืนโลกภายนอกยังคงสวยงามแต่ภายในหัวใจเขามืดมิดและว่างเปล่า มาร์คยืนตัวแข็งน้ำตาไหลอาบแก้มรู้สึกเหมือนหัวใจเขาถูกบีบจนแทบแตกสลายทุกความทรงจำที่เคยสวยงามกลับกลายเป็นมีดคมทิ่มแทงใจ เธอค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ใบหน้าเรียบเฉยแต่เต็มไปด้วยพลังความเงียบรอบตัวหนาแน่นเหมือนก้อนหินกดทับหัวใจมาร์ครู้สึกถึงแรงดึงของความจริงที่จับตัวเขาแน่นไม่มีที่ให้หนี ลมหายใจของเขาติดขัดมือสั่นร่างกายอ่อนแรงความเจ็บปวดแผ่กระจายจากหัวใจไปทั่วน้ำตาไหลไม่หยุดทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นเพียงฉากหลังของความทรมาน สายตาของพวกเขาชนกันอีกครั้งมาร์ครู้ทันทีว่าไม่มีทางย้อนกลับทุกความรักทุกความหวังทุกความฝันถูกฉีกออกจากกันอย่างไม่อาจกอบคืนใบหน้าของเธอยังคงเย็นชาแต่สายตาเต็มไปด้วยการตัดสินใจที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลง หัวใจเขาเหมือนถูกไฟไหม้จากภายในทุกลมหายใจเหมือนถูกดึงออกไปมาร์ครู้ว่าโลกนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแสงแดดลมเสียงนกและกลิ่นกาแฟกลายเป็นเพียงฉากหลังของความเจ็บปวด ร่างกายเขาอ่อนแรงจนแทบทรุดน้ำตาไหลอาบแก้มความทรมานเหมือนไฟลุกไหม้จากหัวใจไปยังปลายนิ้วมาร์ครู้ทันทีว่าชีวิตเขาไม่สามารถย้อนกลับไม่มีใครช่วยได้ทุกอย่างสิ้นสุดตรงหน้า ความเงียบหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออกสายตาของเธอยังคงจับกับสายตาของเขาแรงดึงดูดของความจริงทำให้หัวใจเขาแทบสลายทุกความหวังและความรักรวมตัวกันจนแทบทำให้เขาขาดใจ โลกภายนอกยังคงสวยงามแต่ภายในหัวใจเขามืดมิดว่างเปล่าและเจ็บปวดทุกความรักทุกความฝันทุกสิ่งที่เคยสวยงามถูกทำลายจนไม่สามารถกอบคืนมาร์ครู้ทันทีว่าชีวิตเขาได้เปลี่ยนไปตลอดกาล มาร์คยืนตัวแข็งร่างกายสั่นสะท้านน้ำตาไหลอาบแก้มใบหน้าของเธอยังคงเรียบเฉยแต่สายตาเต็มไปด้วยความเด็ดขาดที่ทำให้หัวใจเขาแทบแตกสลาย ลมหายใจของเขาติดขัดรู้สึกเหมือนขาดอากาศทุกความทรงจำที่เคยสวยงามกลับเข้ามาชนเขาอย่างรุนแรงกลิ่นกาแฟแสงแดดเสียงนกร้องกลายเป็นเพียงฉากหลังของความเจ็บปวดมือเขาสั่นร่างกายอ่อนแรง เธอก้าวเข้ามาใกล้ความเงียบรอบตัวหนาแน่นเหมือนก้อนหินกดทับหัวใจมาร์ครู้สึกถึงแรงดึงของความจริงที่จับตัวเขาแน่นไม่มีที่ให้หนีทุกสิ่งชัดเจนเกินกว่าที่จะหลบเลี่ยง สายตาของพวกเขาชนกันอีกครั้งมาร์ครู้ทันทีว่าไม่มีทางย้อนกลับทุกความรักทุกความหวังทุกความฝันถูกฉีกออกจากกันอย่างไม่อาจกอบคืนใบหน้าของเธอยังคงเย็นชาแต่เต็มไปด้วยการตัดสินใจที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลง หัวใจเขาเหมือนถูกไฟไหม้จากภายในทุกลมหายใจเหมือนถูกดึงออกไปร่างกายอ่อนแรงน้ำตาไหลไม่หยุดความทรมานแผ่กระจายจากหัวใจไปทั่วทุกอนูความเงียบหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก โลกภายนอกยังคงสวยงามแต่ภายในหัวใจเขามืดมิดว่างเปล่าและเจ็บปวดทุกความรักทุกความฝันทุกสิ่งที่เคยสวยงามถูกทำลายจนไม่สามารถกอบคืนมาร์ครู้ทันทีว่าชีวิตเขาได้เปลี่ยนไปตลอดกาล เธอเงยหน้ามองเขาเพียงวินาทีเดียวสายตาเย็นชาและเด็ดขาดทำให้เขารู้สึกถึงความสูญเสียที่ไม่มีวันแก้ไขมาร์คก้าวถอยหลังช้าๆจนหลังชนผนังรู้สึกเหมือนหัวใจเขาถูกบีบแน่นน้ำตาไหลไม่หยุดทุกความหวังทุกความรักรวมตัวกันจนแทบทำให้เขาขาดใจ มาร์คยืนเงียบอยู่ตรงระเบียงน้ำตาไหลอาบแก้มแต่หัวใจเริ่มสงบลงช้าๆความเจ็บปวดยังคงอยู่แต่เขารู้สึกถึงความชัดเจนบางอย่างเสียงนกร้องเบาแสงแดดอ่อนๆที่สาดผ่านหน้าต่างทำให้เขารู้ว่าโลกยังคงหมุนต่อไป เธอหันหลังจากไปไม่พูดคำใดแต่รอยยิ้มเล็กๆที่ปรากฏบนใบหน้าเธอเหมือนเป็นการบอกลาอย่างนุ่มนวลมาครับรู้ถึงความจริงที่ยากจะยอมรับแต่ก็เข้าใจว่าบางครั้งความรักก็ต้องปล่อยมือเพื่อให้ทั้งสองได้มีชีวิตต่อไป เขานั่งลงช้าๆมองออกไปนอกหน้าต่างลมเช้าแผ่วเบาพัดผ่านรู้สึกถึงความว่างเปล่าและความสงบในเวลาเดียวกันหัวใจที่เคยแตกสลายเริ่มต่อใหม่ทีละน้อยความเจ็บปวดยังอยู่แต่กลายเป็นบทเรียนและความทรงจำที่มีค่า มาร์คถอนหายใจลึกๆมือยกขึ้นจับแก้วกาแฟที่ยังอุ่นอยู่เขาดื่มช้าๆรสขมปนหวานเหมือนชีวิตรู้สึกว่าตนเองยังสามารถก้าวต่อไปได้แม้จะต้องแบกรับความทรงจำและความเจ็บปวด แสงอาทิตย์เริ่มแรงขึ้นมาร์คลุกขึ้นเดินไปข้างหน้าด้วยก้าวช้าๆแต่มั่นคงโลกยังคงหมุนต่อไปและเขารู้ว่าแม้ความรักจะจบลงแต่ชีวิตต้องดำเนินต่อไปเสมอ